ความรักของผม พ่อครับ ต้องออกไปทำงานอีกแล้วเหรอ เสียงห้าวของเด็กที่เพิ่งจะแตกเนื้อหนุ่มเอ่ยถามขึ้น ขณะที่เราทั้งคู่กำลังนั่งดูทีวีรายการโปรดอยู่ วันนี้ตอน4 ทุ่มผมได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้า ให้ไปตั้งด่านจับเด็กแว้นเหมือนทุกๆวัน บังเอิญแกคงเดินไม่ได้ยินตอนที่ผมคุยโทรศัพท์ แต่ถึงแกจะไม่ได้ยิน ผมก็ต้องบอกแกตลอดว่าวันนี้จะไปทำอะไรบ้าง ไม่อย่างนั้นผมก็คงโดนซักจนเหนื่อยแน่ ผมเนี่ยโชคดีจริงๆ ที่มีลูกคอยเป็นห่วงเป็นใย ยิ่งออกไปทำงานตอนดึกๆ กว่าจะได้นอน ต้องโทรหาผมอยู่หลายรอบ ตั้งแต่ที่แม่แกไปมีครอบครัวใหม่ ผมก็ทำหน้าที่เป็นทั้งแม่และพ่อ คอยดูแลแกตั้งแต่3 ขวบ โชคยังดีที่มีแม่ผมช่วยดูแล สรุปว่าตอนนี้ครอบครัวผมมีกันอยู่3 คน ซึ่งผมเป็นข้าราชการเงินเดือนน้อย เป็นหัวหน้าครอบครัว วันๆที่ออกไปทำงาน ผมไม่สามารถรู้ล่วงหน้าเลยได้ว่าจะมีชีวิตรอดกลับมาดูแลแม่และลูกได้หรือเปล่า แต่ผมก็วางแผนล่วงหน้าไว้แล้วว่า ถ้าผมเป็นอะไรไป ผมก็คงต้องเอาลูกไปให้แม่ของแกดูแลต่อ ซึ่งผมว่าคงไม่ลำบากเท่ากับอยู่กับผมแน่ เพราะแม่แกไปเปิดร้านอาหารที่ต่างประเทศ ฐานะดีมากเลยทีเดียว แม่ของลูกโทรมาขอผมอยู่บ่อยครั้ง ว่าให้เอาลูกไปอยู่กับเธอ เธอจะส่งเสียให้เรียนต่อสูงๆ แต่ผมไม่ให้หรอก ผมเลี้ยงของผมมาผมก็รัก และใครใช้ให้เธอทิ้งลูกไว้กับผมแล้วหนีไปแต่งงานกับฝรั่งหัวทองล่ะ พอลูกโตแหละมาอยากได้ แต่ผมก็แอบสะใจนะ ที่สามีเธอน่ะเป็นหมัน ทำให้มีลูกให้ไม่ได้ เดี๋ยวพ่อรีบไปรีบมานะ เอ็มเข้านอนเถอะ พ่อจะให้ย่าเอานมมาให้ ผมมักจะใช้ประโยคนี้ปิดท้ายทุกครั้งก่อนที่ผมจะออกจากบ้าน ผมคิดจะลาออกจากที่ทำงานหลายครั้ง เพราะสงสารลูก ที่มีพ่อก็เหมือนไม่มี ไม่เคยได้พาไปเที่ยวไหนเหมือนครอบครัวคนอื่นเขา ผมแทบจะนับครั้งได้ว่าตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมา ผมพาลูกไปเที่ยวไหนบ้าง บางทีก็กลัวลูกจะเป็นเด็กขาดความอบอุ่น เป็นเด็กมีปัญหา แต่ที่ผ่านมา ผมมั่นใจว่าลูกของผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นแน่นอน อะไรที่เป็นที่สุ่มเสี่ยงทำให้ลูกเสียคน ผมจะพยายามหลีกเลี่ยง มิหนำซ้ำ ลูกผมยังเรียนได้ดีจนไม่น่าเชื่อ แถมกิจกรรมที่โรงเรียนก็เข้าร่วมตลอด เป็นเด็กที่เข้าสังคมได้ง่ายคนหนึ่ง ผมจับเด็กแว้นมาเยอะ บางครั้งก็กลัวลูกตัวเองจะเป็นเหมือนกัน แต่ผมก็มั่นใจอีกเช่นกันว่าลูกผมไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอน ด้วยเหตุผลที่ว่า บ้านผมไม่มีมอเตอร์ไซค์ มีแต่จักรยาน มันทำให้ผมมั่นใจว่าวิธีการเลี้ยงของผมไม่ได้ทำให้ลูกขาดความอบอุ่น จนทำให้ลูกต้องไปโชว์ความสามารถบนท้องถนนเหมือนลูกคนอื่นเขา จนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ผมไม่นึกไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นกับผมเอง วันนี้ก็เหมือนเดิม ผมได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้าให้ไปทำงาน แต่แตกต่างจากเดิมจากที่เคยได้รับ คือวันนี้ต้องไปล่อซื้อยาบ้าแทนที่จะไปตั้งด่านจับเด็กแว้น และก็เหมือนเช่นเคย ผมบอกลูกชายผมไปตามตรง ว่าจะไปดักจับยาบ้าที่นั่นที่นี่ และวันนี้ก็แปลกกว่าทุกวัน ลูกชายผมเดินเข้ามากอดแล้วบอกกับผมว่า พ่อครับ ถ้าพ่อเหนื่อย พ่อก็พักเถอะ เงินทองไม่ใช่สิ่งจำเป็นในชีวิตเสมอไป คำพูดแค่นี้มันทำให้หัวใจผมหล่นไปที่ตาตุ่มทันที ใจหายยังไงบอกไม่ถูก มันพลอยทำให้ผมคิดไปต่างๆนานา ที่ทำทั้งหมดที่ตั้งใจทำงานหาเงินมาให้ครอบครัว มันไม่ได้ทำให้ลูกชายผมมีความสุขบ้างเลยหรืออย่างไร อยากจะถามลูกเหมือนกันว่า ถ้าเงินทองไม่สำคัญ ลูกคิดว่าอะไรสำคัญ แต่ผมก็ไม่ได้ถาม เพราะเหมือนคำพูดของลูกแค่นี้มันทำให้ผมเบลอไปหมด พูดอะไรไม่ออก และคิดว่าสักวัน ผมต้องนั่งคุยกับลูกอย่างจริงจังแล้วว่าเขาต้องการจะให้ทำอย่างไร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำก็เพื่อเขาทั้งนั้น ในเมื่อเขาไม่ต้องการ ผมก็ไม่รู้จะทำทำไม คำพูดของลูกยังก้องอยู่ในหูจนถึงที่ทำงาน พอมาถึงหัวหน้ากลับบอกว่าที่จะไปล่อซื้อยาบ้านะยกเลิก เพราะข่าวรั่ว คนร้ายไหวตัวทัน หัวหน้าเลยบอกให้เปลี่ยนแผนไปตั้งด่านจับเด็กแว้นเหมือนเช่นเคย วันนี้เป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ของพวกมัน จากที่เราได้ข่าวมาว่า หัวหน้าแก๊งมันจะออกโรงเองด้วย การรวมตัวจึงจะเยอะเป็นพิเศษ เราคาดการณ์ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า100 คัน และหัวหน้าแก๊งแก๊งนี้ตามจับตัวยากมาก มันจะคอยบงการอยู่เบื้องหลังทั้งหมด รู้วิธีหลบหลีกตำรวจเป็นอย่างดี เราไม่เคยจับแก๊งนี้ได้เลย และนานๆตัวหัวหน้ามันจะออกโรงเองสักที เราตั้งชื่อแก๊งเด็กแว้นแก๊งนี้ว่า เด็กแว้นฟันน้ำนม เพราะอายุแต่ละคนไม่น่าจะถึง 20 เลยด้วยซ้ำ รวมถึงหัวหน้าแก๊งมันด้วย เราเตรียมแผนเพื่อจะจับเด็กแว้นแก๊งนี้อยู่นาน จนรู้ทางหนีทีไล่ของพวกมันได้พอสมควร เราเตรียมเจ้าหน้าที่ไปเกือบ 15 นาย และวางไว้ตามที่ต่างๆที่เป็นทางหลบหนีของพวกมันไว้ ผมภาวนาให้จับหัวหน้าแก๊งนี้ให้ได้สักทีเถอะ ผมจะได้อยู่กับลูกมากขึ้น ไม่ต้องคอยโดนหัวหน้าเรียกอยู่บ่อยๆ วันนี้ลานประลองของพวกมันคือถนนหลวงแถวชานเมือง พวกเราดักรออยู่เกือบชั่วโมง พวกมันก็รวมตัวกันขึ้นมา ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ เมื่อพวกมันรวมตัวกันเยอะเกินความคาดหมาย เราเลยเรียกกำลังเสริมมาอีก10 นาย พวกเราจับตาดูมันอยู่เกือบชั่วโมง และคิดว่าพวกมันคงตายใจ ว่าวันนี้ปลอดภัยไม่มีตำรวจ และพวกเราก็เข้าชาร์จทันที แต่ละคนเตลิดหนีไปคนละทิศละทาง บ้างก็ทิ้งมอเตอร์ไซค์วิ่งลงข้างถนน บ้างก็กระโดดลงน้ำ แล้วแต่ที่ตัวเองจะคิดหาทางเอาตัวรอดได้ สายข่าวบอกมาว่า วันนี้หัวหน้าแก๊งพวกมันใส่เสื้อขาว กางเกงดำ และใส่หมวกกันน็อก พวกเราพยายามมองหาบุคคลเป้าหมายจนเจอ พอมันรู้ตัวว่าตำรวจกำลังจับตามองมันอยู่ มันก็บิดมอเตอร์ไซค์หนีอย่างไม่คิดชีวิต มันคงคิดว่าทางที่มันจะไปน่ะไม่มีด่าน แต่มันคิดผิด ทางนั้นพวกเราตั้งด่านไว้อีกหลายด่าน ผมกับเพื่อนอีกคนรีบขับรถตามไปยังไม่ห่าง และสุดท้ายมันก็ต้องชะลอเมื่อเจอด่านตั้งอยู่ข้างหน้า มันดูจะไม่ตกใจเลยที่เห็นด่านตำรวจ พอมันชะลอรถ ผมคิดทันทีว่ามันต้องทิ้งรถและวิ่งลงข้างถนนแน่นอน แต่ผมคิดผิด มันจอดรถอยู่อย่างนั้นโดยไม่กระดิกไปไหน ตำรวจจึงรีบเข้าจับกุมตัวมันทันที ผมไม่เข้าใจไอ้หมอนี่เลยจริงๆ ทำไมมันถึงไม่ยอมทิ้งรถและวิ่งหนีไป และผมก็คงคิดว่า มันคงคิดว่ามันคงหนีไม่พ้นหรอก เพราะมองไปทางไหนก็มีแต่ตำรวจ และก็มีเพื่อนตำรวจคนนึงรีบวิ่งเข้าไปใส่กุญแจมือและถอดหมวกกันน็อกมันออก พอเห็นหน้าไอ้หัวหน้าแก๊งคนนี้ ก็มีเสียงอุทานในกลุ่มตำรวจด้วยกัน หน้าตาละอ่อนอย่างนี้เหรอ ริอาจเป็นหัวหน้าแก๊ง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดขึ้น ส่วนคนอื่นได้แต่ยืนนิ่ง มองหน้ากันเลิ่กลั่ก ผมที่ยืนอยู่ด้านหลัง เห็นท่าทีของเพื่อนตำรวจด้วยกัน ก็ต้องรีบเดินเข้าไปดู ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ ผมก็รู้สึกคุ้นหน้าไอ้หมอนี่อย่างบอกไม่ถูก เหมือนเป็นคนที่ผมรู้จัก ยิ่งเดินเข้าไปใกล้เท่าไหร่ ใจคอผมยิ่งรู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมาก อีก200 เมตรจะถึงตัวมัน ผมก็ต้องหยุดทันที แม้จะเห็นแค่ข้างหลัง ผมก็จำทรงผมและท้ายทอยได้ ว่าเขาเป็นใคร ผมแทบจะล้มทั้งยืน เด็กผมเกรียนท้ายทอยทู่ๆที่เหมือนผม ถ้าผมคิดไม่ผิด ตอนนี้เขาคงต้องนอนห่มผ้าหนาๆอยู่ที่บ้านหลังเล็กๆ ที่มีย่าคอยเอานมไปให้ก่อนนอน ผมขยี้ตาไปมาหลายรอบ เพื่อให้แน่ใจว่าตาผมไม่ผิดปกติ และผมก็ค่อยๆเดินเข้าไปดูหน้าชัดๆ เพื่อนหลายคนรีบเดินเข้ามาจับตัวผม แต่ผมก็ไม่สนใจ และในที่สุด ผมก็เจอคนที่ทำให้ผมกับลูกไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันแล้ว เด็กผู้ชายที่ไร้เดียงสา เอาแต่เล่นเกมและอ่านหนังสือการ์ตูน ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้เขาจะเป็นผู้นำวัยรุ่นกว่า100 คนได้ และไม่น่าเชื่อว่าลูกชายที่ผมรู้จักตั้งแต่เล็กจนโต เลี้ยงมาเองกับมือ ตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่ผมแทบจะไม่รู้จักเลย ผมเพิ่งรู้ว่าคำว่าหัวใจสลายมันเป็นยังไง คำพูดสุดท้ายของเขาก่อนที่ผมจะออกจากบ้าน ผมรู้เลยว่าเขาต้องการจะบอกอะไร ผมจะไม่โทษเขาเลยที่มันเป็นแบบนี้ ผมเองต่างหากที่ผิดที่ไม่มีเวลาให้เขาเลย ใช้เงินเลี้ยงเขาอย่างเดียว ปล่อยให้เขาคิดเองตัดสินใจเองตั้งแต่เด็ก ผมไม่อยากรู้หรอกว่าเขาขับมอเตอร์ไซค์เป็นได้ยังไง และเอารถคันละหลายหมื่นมาจากไหน ผมว่าเขาควบคุมคนได้เยอะขนาดนี้ มอเตอร์ไซค์แค่คันเดียวคงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาแน่ พ่อ ผมขอโทษ จากที่ใช้สายตาคุยกันสักพัก นี่เป็นคำแรกที่ออกจากปากลูก และเสียดแทงจิตใจผมมากที่สุดตั้งแต่เกิดมา น้ำตาไม่รู้ไหลออกมาจากไหน ผมควบคุมมันไม่ได้เลย ผมรีบโผล่เข้าไปกอดลูกไว้แน่น พ่อต่างหากที่ต้องขอโทษ ถ้าพ่อให้เวลาเอ็มมากกว่านี้ เรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิด พ่อขอโทษนะ ไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับผมถึง2 ครั้ง ครั้งแรกก็ตอนที่ผมเป็นวัยรุ่น โดนจับเพราะไปแว้นแบบนี้แหละ จนพ่อต้องไปประกันตัว ทั้งที่พ่อเป็นอาจารย์ ลูกกลับต้องมาทำตัวเกเรเสียเอง ครั้งนั้นผมไม่เคยโทษตัวเองเลยที่โดนจับ ผมไม่สำนึกเลยด้วยซ้ำ โดนจับครั้งแรกยังไม่พอ ยังมีครั้งที่2 3ตามมา จนพ่อผมต้องช้ำใจและก็ป่วยตายในที่สุด พอวันนี้ผมรู้แล้วแหละว่า ความรู้สึกของพ่อผมในตอนนั้นเป็นอย่างไร ห่วงลูกมากขนาดไหน ลูกของผมยังดีกว่าผมเยอะที่ยอมรับผิด ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะไม่ทำให้พ่อเสียใจเลย